คนดูมันจำเพาะตลาดนะ ไอ้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นี่มันเป็นสมัยผมอยู่บ้านน้ำเงิน มันเป็นมันเป็นไอ้นี่ติดมา เพราะเมื่อก่อนนี่ผมดูยุคแรกๆอ่ะ จะเล่าให้ฟังกันอะยุคแรกๆอ่ะที่ผมทำมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ผมทำอยู่ในบ้านน้ำเงิน แล้วตอนหลังอ่ะ บ้านน้ำเงินอ่ะ มันปิดกั้น ผมก็เลยย้าย ย้ายไปอยู่บ้านแดง บ้านแดงเนี่ย ผมติดตาม ห้าหมื่นสองพัน ทุกวันนี้ นะ เอาเข้ามาครับ ขอบคุณนะครับนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แอน ความรัก ดูให้มีแฟนรู้สึกหนักใจ ไม่รู้ทำอะไรก็หนักใจไปหมด เหมือนเครียดวิตกกังวลคิดมาก พยายาม พยายามคุยกันเลย อย่าเอาของหนักใส่ตัว นี่เรื่องจริงนะ ย้ายเข้าไป ผมย้ายไปอยู่บ้าน บ้านในนี่ เมื่อก่อนทำในบ้านน้ำเงินนะ แล้วตอนหลังก็ย้ายไปอยู่บ้านแดง อ่ะ พิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามได้เลยนะจ๊ะ อืม นะ ส่งของขวัญพิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามได้เลย รู้สึกว่า